เห็นจะมีน้ำตาเป็นความเจ็บช้ำเจ็บกับสิ่งที่เธอถูกเขาทำร้ายเธอยังคงนั่งร้องไห้จะปิดตัวเองอยู่ในความมืดมน ฉันคงจะไม่ทนเธออย่างนี้อยากจะดึงให้พ้นจากความมืดมิดออกไปดูดวงอาทิตย์ให้รู้ว่าชีวิตยังต้องก้าวไป ลองให้ดวงอาทิตย์สาดแสง
เฮ้ย ลงไปโชว์โชว์ให้เขาว่าเราพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปเป็น top ห้า นะครับ Show them that we're ready to be top five of the league. Okay? Show them.
Guys, come on, guys.
เอาได้
We will win, go, go!
เช้าแห่งสัมผัสเราจะพากันวิ่งผ่านด้วยกันจับมือฉันโอบกอดไว้ให้นาน นานเท่านาน ตื่นขึ้นมาแล้วเธอยังมีพรุ่งนี้ยังมีวันดีๆรออยู่ตรงนั้นจ้องมองไปที่แสงตะวันจะเห็นประกายที่สวยงาม อย่าคิดว่าเธอเดินอยู่ลำพังอยากให้เธอรู้ว่ายังมีฉัน อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งร้องไห้ ลองให้ดวงอาทิตย์สาดแสงส่องอยากให้เธอได้เห็นแดดร้อนแรงไออุ่นทำให้เธอตาสว่าง นี่แดดในยามเช้าแห่งสัมผัสเราจะพากันวิ่งผ่านด้วยกันจับมือฉันโอบกอดไว้ให้นาน ลุกขึ้นมาและเช็ดน้ำตา ทิ้งวันคืนจงตื่นจากฝันร้ายขอแค่เพียงอย่าไปเสียใจ ให้เธอได้เริ่มวันใหม่ ลองให้ดวงอาทิตย์สาดแสงส่องอยากให้เธอได้เห็นแดดร้อนแรงไออุ่นทำให้เธอตาสว่าง มีแดดในยามเช้า สัมผัสเราจะพากันวิ่งผ่านด้วยกัน จับมือฉันโอบกอดไว้ให้นาน ลองให้ดวงอาทิตย์สาดแสงส่องอยากให้เธอได้เห็นแดดร้อนแรงไออุ่นทำให้เธอตาสว่าง มีแดดในยามเช้าให้สัมผัสเราจะพากันวิ่งผ่านด้วยกันจับมือฉันโอบกอดไว้ให้นาน นานเท่านาน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นการเปิดเลขสอง เป็น สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ของเราเปิดบ้านต้อนรับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ซึ่งใน เลขหนึ่งเราไปเยือนเขาเราชนะมา สองหนึ่ง วันนี้ก็มีความสุขมากนะคะเราชนะที่ สามศูนย์ ซึ่งจากการที่ได้นั่งดูตลอดเกมก็เห็นถึงความมุ่งมั่นความพยายามความตั้งใจและความรักที่พวกเด็กๆเขาร่วมกันสร้างสรรค์เกมทุกๆคนวิ่งไม่มีวันไม่หมดแล้วก็ช่วยกัน บุกลุยทุกๆหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีตรงนี้ก็ก็ขอขอบพระคุณนักเตะทุกคนนะคะและสตาฟโค้ชที่สร้างสรรค์เกมให้วันนี้เราชนะอย่างท่วมท้นคือ สามศูนย์ ค่ะก็เป็น ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะแต่เลขหนึ่งเราจบที่อันดับที่แปดแต่วันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะแต่สำหรับอีกเกมหนึ่งที่หนักก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ หกโมงเย็นนะคะซึ่งวันนี้เราเปิดบ้านตอน สิบเก้า น นะคะแต่วันที่บุรีรัมย์มาเยือนนี้เราจะเปิดบ้านใน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็ขอ เรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนพี่น้องที่รักในกีฬาฟุตบอลนะคะมาช่วยกันเชียร์พวกเราด้วยนะคะเพราะว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี้ ทุกๆครั้งถ้าจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านเขาจะมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากที่มาส่งเสียงอันดังที่จะทำให้ คู่แข่งก็หวั่นไหวบ้างนะคะแต่สำหรับพวกเราก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีจังหวัดใกล้เคียงและที่รักกีฬาฟุตบอลแล้วก็รักทีมสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี มาช่วยพวกเราเชียร์ด้วยเชียร์พวกเราด้วยนะคะพวกเราต้องการกำลังใจและก็เสียงโห่ร้องด้วยความดีใจที่ทุกครั้งที่เราสร้างสรรค์เกมที่ดีในนามสโมสรก็ขอขอบพระคุณวันนี้ฝนตกมากแต่ก็มาเชียร์กันอย่างมากมายนี่คือกำลังใจสำคัญนะคะเราสัญญานะคะเราจะมุ่งมั่นทำ ในสิ่งที่เป็นความสุขให้กับพี่น้องทุกๆคนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ รู้สึกดีใจนะครับที่เราเราสามารถเก็บชัยชนะ กับสุพรรณได้ครั้งหนึ่งนะครับต้องยอมรับเลยว่าวันนี้ นักเตะทุ่มเทนะครับวิ่งได้ตลอดเวลานะครับไม่มีหมดแล้วก็ ทุ่มเทให้กับเกมที่สำคัญนะครับเพราะว่าราชบุรีเจอสุพรรณ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเกมที่ ศึกแห่งศักดิ์ศรีมากกว่า ถ้าให้ให้ผมพูดคือบุรีดาร์บี้แมตช์นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณขอบคุณนักเตะทุกคนแล้วก็ ทีมงานนะครับแม้ทั้งผู้ใหญ่สโมสรหรือว่าแฟนบอลนะครับที่เข้ามาชมนะครับ
ก็ฝากถึงเกมในวันอาทิตย์ด้วย
ครับเจอบุรีรัมย์นะครับราชบุรีเจอบุรีรัมย์ก็เหมือนเหมือนเหมือนสุพรรณเจอราชบุรีนะครับสนุกสนุกแน่นอนแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าให้กำลังใจนักเตะนะครับมากๆนะครับเพราะว่ามันก็ผมว่ามันเป็นเกมที่ ศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับเพราะเราเจอกันบ่อยแล้วก็สูสีสูสีผมคาดว่าปีนี้เราน่าจะทำผลงานได้ได้ดีกว่าปีแล้วนะครับ ผมผมเชื่อเชื่อในใจลึกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มาเชียร์เยอะนะครับ
มีแดดในยามเช้าให้สัมผัสเราจะพากันวิ่งผ่านด้วยกัน จับมือฉันโอบกอดไว้ให้นาน